ขณะนี้สิ่งที่บรรดาพรรคการเมืองโหมโรงฟาดฟันกันก็คือนโยบายสวัสดิการปากท้องในลักษณะที่ทำให้เราอาจจะชวนคิดได้ว่าใครให้อะไรให้มากกว่ากันหรือเปล่านะคะแต่เรื่องนี้กำลังเป็นความไม่สบายใจของนักเศรษฐศาสตร์อย่างมาก
ค่ะ
ว่าสุดท้ายแล้วคนที่จะได้รับผลกระทบก็คือประชาชนนั่นเองค่ะ ดิฉันคุยกับรองศาสตราจารย์นิพนธ์พัวพงศกรนักวิชาการเกียรติคุณจากสถาบันวิจัยเพื่อการพัฒนาประเทศไทย หรือ ที ดี อาร์ ไอ ค่ะ อาจารย์นิพนธ์ให้คำจำกัดความของประชานิยมเอาไว้ว่า คือการที่พรรคการเมืองเขามองเห็นว่าคนรากหญ้าเสียเปรียบคนชนชั้นนำจำเป็นที่จะต้องได้รับการดูแล ซึ่งในต่างประเทศนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพรรคการเมืองแบบซ้ายสุดหรือว่าขวาสุด ต่างก็ทำนโยบายประชานิยมแบบสุดขั้วอยู่ในเวลานี้ค่ะ ซึ่งในชื่อของนโยบายแบบนี้มักจะถูกเรียกว่าสวัสดิการค่ะ สิ่งที่ประชาชนต้องคำนึงถึงอย่างมากก็คือเมื่อพรรคการเมืองเข้ามาเป็นรัฐบาลแล้ว สิ่งที่เขาจะต้องทำให้กับคุณผู้ชมอย่างแน่นอน ก็คือการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน น้ำไฟถนนอะไรประมาณนี้ล่ะค่ะ นี่เป็นภารกิจหลักนะคะ และก็เป็นงบประมาณมหาศาลที่จะต้องทุ่มลงไปให้กับประชาชน รัฐธรรมนูญกำหนดเอาไว้ว่าเมื่อรัฐบาลจะทำสวัสดิการจะต้องบอกประชาชนให้ได้รับทราบว่า จะหาเงินมาจากไหน และจะต้องบอกด้วยค่ะ ผลวิเคราะห์ความเสี่ยง ผลกระทบด้านบวกด้านลบที่จะเกิดขึ้นกับประชาชนคืออะไร ดังนั้นเรื่องสวัสดิการจึงจำเป็นที่จะต้องตอบประชาชนด้วยว่าจะทำนโยบายแบบนั่นนี่นู่น หาเงินมาจากไหนนั่นเองค่ะ ยกตัวอย่างประเทศที่คุณผู้ชมอาจจะได้ยินกันบ่อยๆนะคะ ว่าเขามีสวัสดิการที่ดีให้กับประชาชน เช่นสวีเดน ฟินแลนด์ เนเธอร์แลนด์ค่ะ พอไปดูปรากฏว่าฐานการจัดเก็บภาษีเขามากกว่าร้อยละ ยี่สิบ ของ จี ดี พี ในขณะที่ประเทศไทยอยู่ที่ราวๆร้อยละ สิบสามถึงสิบสี่ ของ จี ดี พี แตกต่างกันอย่างมากนะคะ นอกจากนี้กลุ่มคนที่ควรจะได้รับการช่วยเหลืออย่างเด็กและคนชรา ที่ในขณะนี้ของไทยมีเบี้ยยังชีพเบี้ยอุดหนุนอยู่แล้วเป็นสวัสดิการเดิม แต่ด้วยสภาพเศรษฐกิจสังคมที่มันแตกต่างจากในอดีต จึงมีคำถามว่าถ้าจะต้องใช้เงินแล้วจะสร้างศักยภาพได้หรือไม่ค่ะ คุณจะต้องบอกว่าเงินคุณจะเอามาจากไหน และจะต้องพูดตั้งแต่ตอนหาเสียงไม่ใช่ว่า
นั่นประการที่หนึ่งใช่ครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ใช่ครับอันนั่นประการที่หนึ่งประการที่สองต้องเป็นนโยบายสวัสดิการที่ควบคู่กับการสร้างศักยภาพของคน
ค่ะ
นะฮะ เรื่อง ผู้สูงอายุหางานให้เขาทำได้ไงทำให้คุณภาพชีวิตเขาดีได้ยังไงเรื่องเด็กนะฮะจะให้สวัสดิการเด็กจะทำอย่างไรให้เด็กมีคุณภาพการศึกษาเติบโตขึ้นมาเป็นเป็น แรงงานที่ที่มีคุณภาพนะฮะได้เรื่องเรื่องเบ็ดตกปลาเป็นเรื่องสำคัญที่ผมอยากจะเห็นว่าเป็นนโยบายที่ควบคู่กับสวัสดิการและอันนี้จะเป็นสวัสดิการที่ดีครับ
ค่ะ คุณผู้ชมคะในช่วง แปด ปีที่ผ่านมาหนี้สาธารณะของประเทศเนี่ยขยับจาก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ มาเป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ตัวเลขของสภาพัฒน์เนี่ยอยู่ที่ สิบจุดหกเก้า ล้านล้านบาทในเดือนมกราคมที่ผ่านมานะคะ ถึงแม้จะดูเหมือนว่าไม่เกินเพดานที่รัฐขยายเอาไว้ แต่ในทางเศรษฐศาสตร์นี่คือความสุ่มเสี่ยงค่ะ เพราะยังไม่ได้นับรวมหนี้บางอย่างเข้ามา เช่นหนี้ที่รัฐบาลจะต้องจ่ายให้กับธนาคารเฉพาะกิจของรัฐ หรือธกสเนี่ยค่ะในการชดเชยการพัฒนาผลผลิตของเกษตรกรหนี้ตามพรกหนึ่งจุดห้า ล้านล้านบาทหนี้นอกงบประมาณอีก หนึ่งจุดสอง ล้านล้านบาท นั่นทำให้มีคำถามเลยนะคะว่าสถานการณ์ทางการคลังในเวลานี้มันปลอดภัยเพียงพอต่อนโยบายประชานิยมในยุคหน้าหรือไม่ค่ะ
จริงๆฐานภาษีเราต่ำมากเกินไปอยู่แล้ว สิบสามถึงสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ไม่เพียงพอและจริงๆเนี่ยไอ้ที่เราบอกว่าเรามีหนี้สาธารณะเกิน หกสิบ เราขยายฐานขึ้นไปแล้วเนี่ยจริงๆยังต่ำกว่าความจริงนะฮะ เรายังไม่ได้นับหนี้สาธารณะบางอย่างซึ่งไม่ได้จัดเป็นหนี้สาธารณะแต่อันที่จริงเป็นหนี้สาธารณะ
อืม
นะยกตัวอย่างง่ายๆเลยนะฮะ ประการที่หนึ่งก็คือหนี้เงินที่เราใช้ให้สถาบันการเงินเฉพาะกิจของรัฐเช่นธนาคารเพื่อการเกษตรเนี่ยให้เงินเราจ่ายเงินช่วยเหลือเกษตรกร ได้นะเงินช่วยเหลือเรื่องเรื่องเอ่อเอ่อเรื่องต้นทุนและคุณภาพของการผลิต
ค่ะ
เนี่ยนะฮะ
ค่ะ
อีกอย่างเนี้ย เราไร่ละพันไม่เกินยี่สิบไร่เนี่ยนะเราไม่ได้รวมเรื่องต่างๆเหล่านี้เข้าไปในหนี้สาธารณะเลยนะฮะเพราะฉะนั้นถ้าเรานับเข้าไปจริงๆเนี่ยหนี้สาธารณะของเราไม่เบานะฮะแล้วหนี้สาธารณะเนี่ยสำคัญนะฮะถ้าเกิน
อืม อืม ค่ะ
เจ็ดถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปเมื่อไหร่เนี่ยนะฮะ
ค่ะ
มันมีผลกระทบกระเทือนต่ออัตราการเติบโตทางเศรษฐกิจของประเทศ
คุณผู้ชมอาจจะเคยได้ยินการกล่าวว่าหนี้สาธารณะคือภาระที่ลูกๆในอนาคตจะต้องจ่ายใช่ไหมคะ ถึงแม้ว่าไทยจะไม่เคยมีประสบการณ์ที่เกี่ยวข้องกับปัญหาวินัยการคลังพังโดยตรงก็ตามจากประชานิยม แต่ก็มีกรณีศึกษาที่น่าสนใจและอาจจะอธิบายให้เห็นภาพชัดได้ว่าถ้าวินัยการคลังของประเทศพังจะเกิดปัญหาอะไรกับประชาชนโดยตรงค่ะ
รัฐบาลใช้เงินก็ก็บางส่วนมีมีส่วนของนโยบายการเงินแต่ส่วนใหญ่เนี่ยเป็นเหมือนการใช้เงินงบประมาณทางด้านการทหารและไปกู้ภาคเอกชนนะฮะจากต่างประเทศ
ค่ะ อืม อืม
พอเกิดวิกฤตการคลังแล้วเนี่ยสมัยพลเอกเปรมตอนต้นเนี่ยนะฮะสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือรัฐบาลแทบไม่มีเงินเดือนไม่มีเงินจ่ายเงินเดือนข้าราชการเราต้อง ฟรีซงบประมาณรายจ่ายประจำปีนะฮะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นหมายความว่าโครงสร้างพื้นฐานต่างๆเราทำไม่ได้แล้วเวลา เดือดร้อนขึ้นมาเกิดวิกฤตขึ้นมาคนที่เดือดร้อนที่สุดคือประชาชนตาดำๆ
ที่พูดมาทั้งหมดไม่ใช่ว่านโยบายสวัสดิการไม่ควรทำนะคะ แต่ควรจะทำอยู่บนเหตุบนผลในการสร้างศักยภาพ ให้ประชาชนที่ได้รับสวัสดิการแข็งแรงมากขึ้นเรื่อยๆค่ะ มีงานวิจัยเกี่ยวกับการใช้นโยบายประชานิยมในภาคอีสานที่รองศาสตราจารย์ดอกเตอร์สถาพรเรืองธรรม นักวิชาการอิสระด้านเศรษฐศาสตร์ได้ศึกษาเอาไว้นะคะ พบว่าในช่วง สิบ ปีที่ผ่านมา ฐานะทางเศรษฐกิจของประชาชนอ่อนแอลงไป มีความเหลื่อมล้ำที่สูงมากขึ้นค่ะ เพราะประชาชนเรียนรู้ว่าจะได้เงินช่วยเหลือจากรัฐได้อย่างไร เช่นในกรณีน้ำท่วมน้ำแล้ง หรือแม้แต่ในยามที่ผลผลิตทางการเกษตรตกต่ำลงไป ขาดการรวมตัวกันเพื่อพัฒนาศักยภาพนะคะ แต่ในทางกลับกันกลับกลายเป็นว่าอำนาจในการต่อรองในทางการเมืองสูงขึ้นมาค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการเลือกตั้งในระดับใดก็ตาม เพราะชาวบ้านสามารถที่จะใช้นโยบายรัฐมาต่อรองกับนักการเมืองหรือพรรคการเมือง จนขาดความเข้มแข็งในการกำกับดูแลนโยบายสาธารณะกับพรรคการเมืองที่พวกเขาได้รับคัดเลือกเข้าไปนะคะ ซึ่งนี่คือบทบาทของประชาชนที่ในเชิงวิชาการมองว่าจะเสริมสร้างความยั่งยืนจากการเมืองไปสู่ปากท้องได้อย่างดีที่สุดค่ะ